ครับ สวัสดีครับ มานี่อยู่นะครับ ฝนตกนะครับ ก็ฝนตกรินครับ นะครับ ฝนตกริน นี่นะครับ ก็ นะครับ นี่ก็ฝนตกริน นี่ครับ ตรงตรงนี้ครับ เป็ด ฝนตกรินยัง นักเรียนมาเตะฟุตบอลครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ไปดูกันครับ ครับ แล้วตอนนี้ไปดู ชมฝน ฝนรินครับ อึ๊บ อึ๊บ ฝนรินครับ นี่ครับ เด็กกำลังเตะบอลตอนฝนตกครับ นี่ครับ ก็ ตกไปเลยครับ ก็ อะไรครับ
เดี๋ยวครับ
ครับ
ถ้ายังให้ยังเนี่ย
ลง YouTube ครับ
อุ้ยเขากล้องวะ เขากล้องวะ
เอ้ยครับ
ไปนะครับ อืมแต่ไอที
โอเคครับ ครับก็ ครับ ก็ฝนตก ไปเลยครับ นี่ครับ ตกลิ้นสักหน่อยครับ นี่ทางนู้นก็ตกเหมือนกันครับ ทางนู้นก็ตก ทางนู้นก็ตกครับ ตกทุกสถานที่เลยครับ ก็ นะครับ อ่ะ ก็ ชมไปเรื่อยๆครับ ก็ ลง YouTube ครับ เนยเนยมาจากไหน เนยมาจากไหน
มาจากโรงอาหารปลา
โอเคครับ โอเคครับ ก็ ครับครับ ครับ ก็ตรงนี้ตก ตกประมาณ ไปเรื่อยๆครับ ฝนตกไปเรื่อยๆครับฝนตก ครับวันนี้ ครับตรงนี้ครับ โอ้โห ถ่ายตอนฝนตก ก็ถ่ายตอนฝนตกครับ ครับ สำหรับคลิปนี้มาบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ